ตั้งแต่นโยบายของกองทัพบกครับโดยท่านผู้บัญชาการทหารบกได้พยายามเปิดโอกาสสร้างโอกาสให้กับน้องๆพลทหารกองประจำการได้มีโอกาสเข้าเป็นนักเรียนนายสิบเพิ่มมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญก็คือทางท่านแม่ทัพภาคที่2ตั้งแต่ท่านดำรงตำแหน่งเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกครับท่านก็ได้ ให้นโยบายให้แนวทางว่าทำยังไงก็ได้ให้น้องๆพลทหารที่เข้ามารับราชการเนี่ยได้มีโอกาสก้าวหน้าในการรับราชการมีเส้นทางที่จะเติบโตขึ้นเป็นนายทหารชั้นประทวนเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรต่อไป ซึ่งท่านก็ได้ให้นโยบายเพิ่มเติมอีกไว้ว่า ให้หน่วยเนี่ยได้ชี้แจงให้กับน้องๆพลทหารได้ทราบว่ามีหลักสูตรนักเรียนนายสิบอะไรบ้าง แล้วก็จะต้องเตรียมการตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มเข้ามารับราชการครับ เริ่มแรกเลยเราก็ต้องดูแนวคิดทัศนคติครับดูน้องๆพลทหารที่เขามีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติครับเสร็จแล้วเราก็ส่งเสริม สนับสนุนประการแรกเลยก็คือต้องมีความแข็งแรงของร่างกายก่อนนะครับ ก็คือจะต้องสามารถที่จะทดสอบร่างกายผ่านตามเกณฑ์ ที่กำหนดไว้แล้วก็ต้องให้ได้มากที่สุดเท่าที่แต่ละบุคคลจะทำได้ เสร็จแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของความรู้ ความรู้นี่ก็จาก รุ่นพี่ที่เขาสอบเข้าได้มาแล้ว แล้วก็จากคลังตำราของกรมยุทธศึกษาทหารบกที่ได้จัดทำไว้ครับ ก็แบ่งเวลามาอ่านเสร็จแล้วก็มีการติว ควบคู่ไปกับการออกกำลังกายทุกวันครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าหน่วยก็จะพยายามในปีต่อไปก็จะต้องทำให้ได้มากขึ้นกว่านี้ครับ ก็ปัจจุบันนี้นะครับทางกองทัพบกได้มีแนวทางการรับราชการของน้องๆพลทหารที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างโอกาสสร้างความก้าวหน้าให้กับ ตัวน้องๆที่มารับใช้ประเทศชาตินะครับ โดยการเข้ามารับราชการทหาร อย่างหน่วยกองพันทหารราบที่ 1กรมทหารราบที่ 8 เองเนี่ยท่านผู้บังคับกองพันทหารราบที่1นะครับก็เติบโตมาจากการเป็นทหารกองประจำการเหมือนกันครับ ปัจจุบันนี้ก็มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1กรมทหารราบที่ 8 ครับ จากการสอบถามของน้องๆ ทหารที่เข้ารับราชการได้เนี่ยส่วนใหญ่ทางบ้านนะครับ คุณพ่อคุณแม่ทางญาติพี่น้องก็ชื่นชม แล้วก็มีความภาคภูมิใจรวมทั้งก็ สามารถที่จะช่วย สถานะทางบ้านได้ในระดับหนึ่งที่มั่นคงด้วยครับ
ดีใจภูมิใจหลายค่ะ ที่ว่าในตระกูลนี่ก็บ่คันได้มี ผู้ใดเป็น
อืม ราชการ
จ้าได้รับราชการ
อืม
ก็ได้ยินว่าสอบติดก็ดีใจ <laughs> พี่น้องอยู่ใกล้เคียงเพิ่นก็ดีใจหลาย <laughs> ก็วางใจหลายแล้วอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่าลูกก็คือว่าสิมั่นคงแล้วจั่งซี้นะได้มีงานที่มั่นคงแล้วก็สิบ่ได้เป็นห่วงละปานใด
อืม
หลานถูกทหารก็บอกเลยว่าตั้งใจเด้อลูก อยากให้สอบได้นายสิบนี่ล่ะ ความหวังคิดอยู่ แล้วเขาก็เฮ็ดได้อีหลีดีใจ ใจแทนหลาน
ที่สอบนี่โคราช แต่บ่ฮู้ว่าแม่นบ่ แม่นบ่ แม่นก็ถือว่าเก่ง แต่ที่บ่อยากเชื่อบ่ ตามความรู้สึกผมนะ
ดีใจจนบอกบ่ถูกล่ะจ้ะเพราะว่า บ่คิดว่าสิไปได้ถึงจุดนี้นะจ้ะ ดีใจจนบอกบ่ถูก
เพื่อเฮา
ก็รู้สึกดีใจอย่างมากนะจ้ะ
ครับผม
บ่มีคำบอก
<laughs>